อันนี้ คืออะไร นี่ พอ รูดตรงก้น รูดก้น แล้วก็ตั้ง ปิดปาก ก็คือ ที่ใส่ สิ่งของ ที่มันเป็นรูปทรง ดีอย่างไรอ่ะ ดีสิ เพราะว่าเผื่อเราใส่ของที่มัน จะแตกง่ายเราก็ใส่อย่างนี้แล้วก็กันเรียกว่ากันกระแทก ดี หรือว่า จะใส่ อะไรแล้วแต่ใจชอบ เวลา พกติดตัวก็ได้ สมมุติเราจะไปซื้อของบางอย่างเนี่ย เราจะ ป้องกัน คือไปซื้อของที่มันจะชำรุดเสียหายง่ายเราก็พกอันนี้ไป โดยไม่ได้ใส่อะไรมันก็ทำให้เรียบ ใช่ไหม เนี่ยก็ทำเรียบอย่างนี้ ใส่กระเป๋าไป พอใส่ของเราก็ค่อย มาจัดรูปทรง อันนี้ได้มายังไง ก็ได้มาจากการ ซื้อ ร้านที่เขาขายสินค้า มือสอง ในไทยไม่ได้ ผลิตลักษณะอย่างนี้ขาย อันนี้ของ มือสอง ได้มา2 ใบ ใช้ประโยชน์ดี